900 กิกอะเนาะ
อุ้ย อันนั้นน่ารักมากเลยอ่ะพี่คิมปะ
แต่ชุดนี้ลุคนี้ก็ดี
น้องคิม
เป็นชุดนักเรียน
อุ้ย
ฉันน่ะใส่ถุงดาวน่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่ เออรู้สึกว่าพอผมมันเป็นสีเป็นผู้เป็นคนไหนก็โอเค
เขาจ้องมา Silent Mode เออ โอ้ภาพสวยจัง
ก็เหมือนไม่ค่อยค่า ก็เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเริ่มเหนื่อย มาคบคนเรื่อยเปื่อยชอบทำตัวเหมือน ก็ถึงไม่ชอบคุยแต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดี
กราฟิกสวย
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง ก็เหมือนไม่จริงจัง แต่ฉันน่ะจริงใจ พูดออกไปคำไหนไหนไหนเชื่อได้ทุกคำ ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก จริงทุกคำไม่หลอก บอกเธอตรงตรง ก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดี เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริงฉันอยากจะทำเธอจะตายแค่ไม่แสดงออกมันอยากบอกรักเธอไงแต่ไม่มีแรงบอกพูดไม่ค่อยออกอย่างเงี้ยแค่แย่ แต่ต้องทำไงแค่พูดออกมามันก็แค่นี้แต่ทำไม่เป็นมันต้องทำไงนะเธอก็ใจปะก็พูดไม่เก่งตอนอยู่กับเธอเธอก็เข้าใจนะเหมือนเดิมเธอดูไม่ออกดิฉันคุยไม่เก่งคนคุยไม่เป็นแค่มาเป็นแฟนเดเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะ อยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
MV อ่ะ
พูดไม่เยอะแต่คนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดกันรักแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่เยอะแต่คนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่รักแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
เออ
อ่ะ
PROXIE อันนี้คือเข้าไปในโปรเจคเตอร์ถูกปะ
ใช่ เข้าไปในโปรเจคเตอร์
เข้า
ก็เพิ่งเคยเห็นนะเข้าไปในโปรเจคเตอร์
นี่ไง Executive Producer คือเจษดานะคะ อภิวัตค่ะ
แหวนแต่งงานเลยเหรอ
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
เพลงนี้ใครแต่งท่อนฮุกติด
ขอแบบอธิบาย